ให้ดูว่าฌาน ฌานอะไรที่เรายังไม่ได้ ฌานหนึ่งคือสมาธิ เราได้แล้วหรือยัง หายใจเข้าหายใจออก จิตเป็นสุขไม่ไปรู้ไม่ไปคิดอะไรทั้งสิ้น รู้อยู่อย่างนั้นรู้อยู่ได้นานตามที่เราต้องการ จิตเย็นสบาย เราได้แล้วหรือยัง หายใจแล้วลมหายใจละเอียดขึ้น หายใจเข้าไปเย็น รู้ ลมหายใจภายในกายตั้งแต่หน้าอกลงไปถึงท้อง จากท้องขึ้นมาถึงหน้าอกรู้ชัดเจน แต่ที่จมูกนี่เย็นเย็น แต่จิตก็เป็นสุขมากขึ้น เราได้แล้วหรือยัง ฌานสาม รู้ลมตั้งแต่ลิ้นปี่ไปถึง ท้องคือศูนย์กลางกาย ออกจากท้องมา ถึงลิ้นปี่ เลยกว่าลิ้นปี่ขึ้นมาแทบไม่ปรากฏลมหายใจ แล้วตัวก็จะแน่น หนัก ฌานสามในตัวจะแน่น หนัก ตัวแข็ง ก็อย่าไปดูกายดูลมต่อไป ถ้าไปดูกายบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าตกใจเอ๊ะเราเป็นอะไร นะกลับไปยึดกายตาม ความเคยชิน ก็ดูลมต่อไปเราได้แล้วหรือยัง ฌานสี่ไม่มีลมหายใจเลย จิตนิ่งอยู่ศูนย์กลางกาย สงบว่างเป็นสุข เราได้แล้วหรือยัง อุเบกขาเมื่อเราดูความสุขฌานสี่ไม่มีลมหายใจใช้ความรู้สึกดู มันก็จะลงไปว่างเปล่าไม่มีไม่มีความรู้สึกที่เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ไม่มีตัวไม่มีตน เบาเฉย เราได้แล้วหรือยัง ถ้าได้แล้ว กสิณ ที่เรากำหนดดูหรือที่ปรากฏเองคือความว่างจงเป็นแสงสว่างอยู่ที่ศูนย์กลางกายเราได้แล้วหรือยัง เมื่อได้แล้ว การพิจารณาธรรมการอธิษฐานจิตถอนฌานเพื่อมาพิจารณาธรรม เราทำได้แล้วหรือยัง อย่างนี้เป็นการสำรวจว่าอะไรที่เราทำได้ อะไรที่เรายังทำไม่ได้ แต่ถ้ามันทำไม่ได้เราก็ดูลมหายใจต่อไป ไม่ใช่ไม่ได้เราก็มานั่งกลุ้ม ก็ดูลมหายใจต่อไป อย่างที่บอกแล้วว่าอยากได้ฌานหนึ่งทำยังไง ก็มีสติรู้อยู่กับลมหายใจของเรา หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้จะภาวนาด้วยก็ตามใจ ก็ทำไปอย่างนั้น แล้วมันแล้วในที่สุดมันจะได้ฌานหนึ่ง ได้ฌานหนึ่งแล้วอยากได้ฌานสองทำยังไง ก็ดูลมหายใจต่อไป แนบแน่นอยู่กับลมหายใจต่อไป อยากได้ฌานสามก็ดูลมนี่แหละอยากได้ฌานสี่ก็ดูลมดูจนไม่มีลมจนจิตเป็นนิ่ง นั้นถ้ายังไม่ได้ตัวไหนก็ดูลมต่อไป ไม่ใช่เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เกิดโทสะเกิดความลังเลวุ่นวายอย่างนั้นหมดโอกาสที่จะได้ แล้วการยึดมั่นในกายนี้ก็ อย่างที่บอกไปแล้ว นึกถึง คิดถึงความแก่ ที่จะต้องมีต่อไปเบื้องหน้า หรือที่มันแก่อยู่ทุกวันทุกนาที เราคิดยังไง เราเป็นทุกข์เราหวั่นไหวไหม ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะมีต่อไปวันข้างหน้า เราคิดยังไง เราเป็นทุกข์วิตกกังวลหวั่นไหวหรือไม่ เมื่อร่างกายเขาเป็นอย่างนี้ ความตายที่จะมีต่อไปวันข้างหน้า ใจเราเป็นทุกข์ไหมกังวลไหม เนี่ยก็สำรวจใจว่าเราละสักกายทิฏฐิ ได้หรือยัง จากใจนะไม่ใช่มาคิดทึกทักเอาว่าได้ ไม่เป็นไรไม่หวั่นไหวหรอก สบายมาก ต้องรู้ที่ใจ ไม่ใช่ทำใจ ต้องรู้ที่ใจ เมื่อเรา พิจารณาและคิดถามใจใจตอบทันทีเลย เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่มีทุกข์เลยแม้แต่นิดเดียวในใจ เมื่อเห็นความแก่ความเจ็บความตายที่จะปรากฏกับเราต่อไปเบื้องหน้า เนี่ยอย่างนี้เราก็จะรู้ว่าเรา ละอะไรไปได้บ้าง ละได้มากคุณธรรมเราก็สูงมากความสุขเราก็สูงมาก ละได้น้อยคุณธรรมเราก็ลดน้อย ความสุขของเราก็ลดน้อย ละไม่ได้คุณธรรมของเราก็ เขาเรียกว่าอ่อนมากต่ำมาก และความสุข ก็มีน้อยมากส่วนมากก็จะเป็นความทุกข์ ถ้าเราพิจารณาดูด้วยจิตของเราอย่างนี้ ในที่สุดเราก็จะรู้ความจริงว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระโสดาบันเป็นผู้มีสุขมากแต่มีทุกข์น้อยเป็นความจริง ไอ้ตัวที่ทำให้เราทุกข์มากก็คือร่างกายนี่แหละ เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นเราจึงทุกข์มาก แต่ถ้าเราวางด้วยความเข้าใจ วางความยึดมั่นถือมั่นวางได้มากเราก็เป็นทุกข์น้อยลงมากเป็นสุขเพิ่มขึ้นมาก มันก็อยู่อย่างนี้ เราจะได้รู้การก้าวหน้าของเรา ที่อีกนัยยะหนึ่ง เขาก็อุปมาไว้ว่า ฌานหนึ่งเนี่ย เหมือนเรายืนอยู่ห่างกองไฟแต่ยังได้รับไออุ่น หรือกลิ่นของไฟนั่น คือยังสุขน้อยยังมี ร้อน มากระทบ อยู่บ้าง แต่ฌานสองเหมือนเราถอยห่างกองไฟมา ยังความร้อนมาไม่ถึง อย่างก็ดีอย่างดีก็มีเศษ เศษสิ่งของที่ไหม้ ปลิวมาบ้าง แต่ไอร้อนของไฟนั่นมาไม่ถึงเราเย็นสบาย ถ้าฌานสามนั้นเปรียบเหมือนเราอยู่ห่างกองไฟมามากแล้ว ทั้งกลิ่นทั้งไอความร้อน ไม่มี ไม่มีกลิ่นไม่มีไอความร้อนของไฟเลย ถ้าฌานสี่นี่ ไม่มีไฟให้มองเห็นเลย มองก็ไม่เห็นกองไฟ ความร้อนก็ไม่มีมาถึงกลิ่นก็ไม่ไม่มีมาถึง จิตมั่นคงเป็นสุขนิ่ง กองไฟไม่สามารถทำให้จิตของเราหวั่นไหวได้ หรือไม่สามารถเข้ามากระทบจิตกระทบกายเราได้ ก็โดยนัยยะอย่างนี้แหละ ก็ จำไว้ไปพิจารณาสำรวจจิต ส่วนการใช้กสิณดูจิต เขาเคยสอนไป ก็ไม่ใช่น้อยแต่ว่าผู้ที่ยังไม่ได้ฌานไม่ได้สมาธิ ก็เลยไม่ได้สอน ถ้าทรงฌานดีทรงสมาธิดี หรือได้กสิณ ก็จะสอนวิธีใช้กสิณดูจิต ใช้กสิณชำระจิต ใช้กสิณ สอดส่องดูกายนี้ เรียกว่าใช้ทางวิปัสสนา เพื่อการรู้แจ้งในกายนี้ อันนั้น ต่อต่อไปคงจะได้สอนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นั้นเราก็ทำของเราไป เมื่อทำไปได้ถึงระดับหนึ่งก็จะสอนให้อีกระดับหนึ่ง นะ อย่างน้อยตอนนี้ก็ให้ทรงฌานได้มีความสุขพิจารณากายได้ว่างว่างการยึดมั่นถือมั่นได้ คุณสมบัติของพระโสดาบันก็จะได้แจ่มชัดอยู่ที่ใจของเรา ถ้าไม่งั้นก็สงสัยเราได้หรือเปล่านะเราได้เป็นโสดาบันหรือเปล่านะ ถ้าทำได้ ดูจิตถามจิตแล้วมันวางได้อย่างที่ว่าเนี่ย ความเป็นโสดาบัน คือละสกายทิฏฐิก็จะแจ่ม กระจ่างแก่ใจของเราไม่มีลังเลสงสัย สังโยชน์ข้อที่สองเนี่ย ความลังเลสงสัยก็จะไม่มี แล้วเราก็จะมั่นคง ในพระรัตนตรัย แล้วเราก็จะไม่เชื่อมงคลข่าวลือซึ่ง เป็นของไร้สาระไม่มีแก่นสาร ทำตามก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ไม่ทำตามก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไร เราจะได้เดินตรงทางยิ่งขึ้น เที่ยวนี้ก็ พูดถึงหลัก หลักและวิธีการ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นฟังแล้วปฏิบัติตามได้ ถ้าฟังแล้วรู้แต่ปฏิบัติตามไม่ได้ไม่ใช่ธรรมะพุทธเจ้า แล้วการฟังธรรมะพุทธเจ้า แล้วไปสรุปว่ารู้แล้วใช้ไม่ได้ รู้ไม่จริงถ้ารู้จริงไม่พูด ในสมัยพุทธกาลก็นี่ก็บอกหลายหนแล้ว ก็มีพระ ก็คุยฟุ้งไปทั่ว โอ้ยพระธรรมนักโคดมละอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ จะพูดอะไรก็รู้หมด พอพระทั้งหลายห้ามปรามก็ไม่เชื่อ ผลท้าย พระก็ไปบอกพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็เรียกมาในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ มาถามว่าเธอพูดอย่างนี้จริงหรือ ว่าพระธรรมนโคดมอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่คือรู้หมดธรรมะที่พระเจ้าตรัสรู้หมด จำได้หมดนั่นเอง พระเจ้าก็ตำหนิ ภาษาเราแล้วพระเจ้าก็ด่าเอา ว่าโมฆะบุรุษ นั่นคือพระพุทธเจ้า ไม่สรรเสริญ สุตตมยปัญญา ให้มี ให้เรียนให้รู้แต่รู้แล้วต้องปฏิบัติความรู้จากการปฏิบัติจึงจะเป็นความรู้ที่ใช้ได้ ถ้าหากว่าเรียนแล้วรู้ รู้แล้วก็ คุยโตโอ้อวดพอใครพูดก็รู้หมดแล้วรู้หมดแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วการที่ไปพูดอย่างนั้นก็เป็นการเหิมเกริม อวดดีอวดเด่นแสดงไม่ได้อะไรเลยนะ ใครก็ตามที่มีนิสัยชอบอวดโอ้ ชอบโอ้อวด อวดดีอวดเด่นอวดวิเศษพิจารณาตัวเองด้วยนะ นั่นไม่ใช่วิสัยของอริยบุคคล นั่นเป็นวิสัยของผู้มีกิเลสหนาปัญญานิ่ม จะเอาดีไม่ได้นั่นเอง ด้วย พฤติกรรมอย่างนี้อีกหน่อยประตูก็เปิด เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาพูดถึงในการปฏิบัติก็อย่าลืมแล้วกัน สุตะก็จำเป็นแต่เอาเท่าที่จำเป็นไม่ใช่ว่า อุตรุดเรียนอุตรุดเหมือนอย่างพระ ต้องเปลี่ยนเจ็ดเปลี่ยนแปดเปลี่ยนเก้า รู้พอรู้เป็นแนวทาง อย่างรู้ในมหาสติปัฏฐานสูตรรู้พระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไง ก็ควรจะหา สติปัฏฐานสูตรฉบับตัวจริงโดยสมบูรณ์มาอ่าน ทำความเข้าใจพระเจ้าสอนว่าอย่างไง และมหาสติปัฏฐานสูตรนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าแสดงแก่ชาวกุรุ กุรุนคร ซึ่งถือเป็นพวกที่ฉลาด ฟังปุ๊บทำได้ฟังทีเดียวรู้ทำได้ เป็นพวกฉลาด แม้แต่นก ที่ชาวกุรุ รัฐเลี้ยงไว้ ก็ยังรู้ธรรมะ อย่างนกของนางอะไรเนี่ยถูกเหยี่ยวเฉียวโฉบขึ้นไป ในสุดก็ช่วยเอากลับมาได้ นางก็ถามนกนกแก้วหรือนกเออนกแก้ว ว่าตอนที่เหยี่ยวมันเฉียวเอาขึ้นไปเนี่ยขยุ่มจับคอเอาไปเนี่ย คิดยังไง กลัวตายไหมคิดอะไรคิดอะไรอยู่คิดว่าไง นกแก้วก็บอกว่าก็คิดว่า โครงกระดูกอันหนึ่ง คาบโครงกระดูกอีกอันหนึ่งไป เนี่ยนกแก้วตอบอย่างนั้น เพราะนั้นไม่ได้กลัวตายไม่ได้กลัวอะไรเลย เขามองดู สักแต่ว่าเป็นโครงกระดูก เนี่ยชาวกรุรัฐ ฉลาด ตัวทั้งนกที่เลี้ยงไว้ก็ฉลาดโดยเฉพาะในธรรม พระเจ้าจึงสอนมหาสติปัฏฐานสูตร ว่าทางนี้เป็นทางสายเอกสายเดียวที่ไม่มีสายอื่นยิ่งกว่า เป็นทางที่เป็นไปเพื่อตัดห่วงหาอะไร ตดตัดความเศร้าโศกโศกอาดูรในโลกนี้เสียได้ โดยเริ่มต้นที่บทที่หนึ่งอานาปานสติ คือการ อบรมจิตให้สงบโดยการดูลมหายใจเข้าออก ถ้าเขาพูดถึงฌาน ต่างๆและการเข้าฌานสลับฌาน ผ่านอธิษฐาน เรียกว่าให้เป็นวสีที่สอนไปแล้ว ให้เข้าฌานออกฌานสลับฌาน ได้อย่างเป็นวสีวสีแปลว่าชำนาญหรือแคล่วคล่อง ทำไมพูดซะเลยก็จะว่าเอามาจากไหนก็เอามาจาก ตำรา มหาสติปัฏฐานสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละ เมื่อจิตสงบแล้วเนี่ยก็ให้ยกจิตขึ้น สู่วิปัสสนาโดยใช้คำว่า ดูกายคตานุสติกรรมฐาน พิจารณาดูกายคตานุสติกรรมฐาน ก็คือเพื่อศึกษาและทำความรู้กายนี่แหละ ซึ่งมีอาการสามสิบสอง เพื่อให้เห็น เห็นความจริงว่าร่างกายนี้ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนแต่เป็นส่วนประกอบ ของธาตุต่างๆหรือส่วนต่างๆที่มาประกอบกันเข้ารวมมาเข้าก็เรียกว่าคน แล้วก็สมมติชื่อเรียกชื่อนั้นชื่อนี้ และส่วนประกอบเหล่านี้ ก็มี ความไม่จีรังยั่งยืนคืออนิจจังทุกขังอนัตตา เนี่ยก็พิจารณาไปตั้งแต่เกศาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนี่แหละ เป็นชิ้นชิ้นชิ้น จิตก็จะรู้ความจริงแล้วก็จะเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายการที่จะไปหลงยึดเอาไว้ เพราะยึดยังไงก็ยึดไม่อยู่ มันก็เสื่อมไปตามลำดับ แล้วมันก็แตกดับไปในที่สุดมันเป็นของมันอย่างนั้นทุกชิ้นส่วน นั้นกายคตานุสติกรรมฐานเนี่ย ที่เขาไปแปลว่าตามดูกาย นั้นดูร้อนหนอ หนาวหนอเย็นหนอปวดหนอ เห็นหนอเนี่ยก็ตามดูกาย ดูอย่างนี้ไม่ใช่ทางที่พุทธเจ้าสอน นะไม่ใช่ทางที่พุทธเจ้าสอน ดูจน ดูสักกี่สิบปีก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา นี่ก็ไม่ใช่ไปตำหนินะชี้ให้ดูหรือใครชอบก็ไปดูเอาก็แล้วกันเราจะรู้เองว่าได้อะไรบ้าง อย่าสักแต่ว่าทำไปซื่อบื้อซื่อบื้อไปทำแล้วต้องพิจารณาดูด้วยเราได้อะไรจากการทำตาม คำสอนนี้ อะไรที่ว่าคืออะไร ได้อะไรคืออะไร ก็ได้มรรคได้ผลไง ที่พระเจ้าสอนในคำสอนพระองค์เมื่อปฏิบัติตามแล้วจะต้องได้มรรคได้ผล ปิดประตูบายภูมิได้ จะต้องเป็นอริยบุคคลหรือเป็นพระอริยเจ้า คือเป็นตั้งแต่โสดาบันปฏิมรรคโสดาปฏิผลไปจนถึงอรหัตมรรคอรหัตผล สี่บุคคลแปดคู่เลยนะ ถึงสี่คู่แปดบุคคล เพราะนั้นจะไปนั่งอยู่อย่างนั้นนะยุบยุบพองพองหนาวหนอร้อนหนอหิวหนอเห็นหนอฟังหนอ ถามแล้วได้อะไร วางอะไรได้บ้าง คำว่าละสกายทิฏฐิ ละการยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้เป็นตัวตนของเราเป็นเรา ดูอยู่อย่างนั้นวางอะไรได้บ้าง จะไปทึกทักกันองค์นี้เป็นไอ้โน่นเป็นไอ้นี่ดูไร้สาระ ละมันต้องละจากใจ ใจที่เขาไปรู้เห็นร่างกายนี้ตามความเป็นจริงไม่ใช่มานั่งดูร้อนร้อนหนาวหนาว ยุบยุบพองพอง เราปฏิบัติมาถึงวันนี้ เราก็รู้แล้วหลายคนก็รู้แล้วหลายคนเข้าใจได้เห็นจริงแล้ว เพราะเราทรงฌานได้เรารู้ว่ามันเป็นยังไง หลายคนก็เคยไปทำมาแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เสียเวลาไปตั้ง ตั้งเยอะตั้งแยะ ปล่อยให้เวลาวิ่งผ่านไปเฉยๆโดยไม่ได้อะไรเลย ต้องได้มรรคได้ผล มาสติปัฏฐานสูตรหรือไม่ก็ดูเป็นธาตุเพื่อพิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ อันนี้โดยสรุปนะ รายละเอียดพูดไปหมดแล้ว หรือดู อสุภกรรมฐานดูให้เห็นความจริงว่าร่างกายนี้แท้จริงไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเข้าใจอย่างที่เราคิด ถ้าก็ดูร่างกายนี้เนี่ยไม่คงทนถาวรและไม่อยู่ในอำนาจที่เราจะบังคับให้เป็นไปตามใจเราชอบได้ ถ้าก็ดูมรณานุสติ ดูว่าร่างกายนี้สกปรกก็ต้องดูไปถึงมูลเหตุของมันคืออาหารทั้งหลาย อาหารเรปฏิกูลสัญญาเนี่ย ให้จำไว้และรู้ไว้เข้าใจไว้ว่าอาหารทั้งหลายนี่แหละ นอกจากจะนำ พลังมาสู่ร่างกายนี้ความเจริญเติบโตมาสู่กายนี้ มันยังนำความสกปรกมาสู่กายนี้ด้วย ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั่นแหละหาอ่านดูซิมาก่อนนี่ก็แจกหลวงพ่อฤาษีเนี่ยหนังสือหลวงพ่อฤาษีนี่ก็ดีตรงที่ว่า ท่านไม่ได้ลอกตำรา เขาถ่ายจากคำสอนของท่านมาเป็นหนังสือ แล้วเมื่อพูดไปท่านก็อ้างว่าท่านก็ชี้ดูอันนี้ทฤษฎีว่าอย่างนี้แต่ทางปฏิบัติทำอย่างนี้ เป็นธรรมะปฏิบัติไม่ใช่ธรรมะปริยัติหรือทฤษฎีล้วนๆอย่างที่หลวงพ่อสอนอยู่นี่ก็เป็นธรรมะปฏิบัติ ถ้าเอาธรรมะทฤษฎีมาก็จะถามเอาหัวข้อว่าไงเอา แตกออกไปว่าอย่างไรแปลว่าอะไร อันนี้เป็นธรรมะปฏิบัติเมื่อปฏิบัติตามแล้วก็จะรู้ผลแล้วก็จะรู้ตามที่ทฤษฎีว่าน่ะจะเข้าใจตามที่ทฤษฎีว่า เออรู้จักใจ นะอันนี้ก็ซักซ้อม ว่างๆไปหาอ่านดูมั่งหรือที่กุฏิหลวงพ่อก็จะพอมีอยู่บ้างมั้งห้าเล่มสิบเล่ม จะยืมไปหมุนเวียนอ่านกันก็ได้ สมัยก่อนก็แจกกันทุกคนคนละเล่มคนละเล่มจะได้ ทำความรู้ไว้ก่อนบ้างเป็นทุนเมื่อฟังคำอธิบายจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ไม่ใช่พูดถึงอะไรก็งงเอ๊ะอะไรนะเอ๊ะอะไรนะ มันทำให้เข้าใจยากแต่ถ้าเรารู้ มีพื้นฐานมาบ้างเราจะเข้าใจง่าย ที่ก็มาพูดนิดหนึ่ง ที่บอกว่าการปฏิบัติ เป้าหมายมันอยู่ที่พระนิพพาน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติของเราก็ต้องดำเนินไปให้ใกล้นิพพานเข้าไปทุกที เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราปฏิบัติเนี่ยมันเดินทางใกล้พระนิพพานเข้าไปแล้วเนี่ย มันรู้จากศีลนี่แหละ ศีลห้าที่เรามีอยู่ นี่เป็นสมบัติของมนุษย์ หิริโอตัปปะ เป็นศีล ของเทวดาคือโลกสวรรค์นั่นแหละสวรรค์ตั้งหกชั้น เมื่อเราได้ศีลมนุษย์แล้ว จิตเจริญขึ้นไปจนถึงศีลของเทวดา ที่พูดไปเมื่อเช้า เพราะนั่นแสดงว่าเราเลื่อนขึ้นไปถึงชั้นเทวดาแล้ว แล้วเมื่อต่อไปเนี่ย เราประพฤติไปจนคุณธรรมศีลของพรหมปรากฏขึ้นในใจของเราคือเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา เราเป็นมนุษย์พรหมมา เป็นพรหมตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ย ฐานะของพรหมมันก็อยู่ใกล้พระนิพพานเข้าไปแล้วเห็นไหม เนี่ยด้วยคุณธรรมมันเคลื่อนใกล้นิพพานเข้าไปทุกที จากมนุษย์ไปสู่เทวโลกสู่สวรรค์ จากเทวโลกเลื่อนไปสู่พรหมโลก ตอนนี้ก็เหลือเลื่อนจากพรหมโลกไปสู่นิพพาน ทั้งหมด ตั้งแต่มนุษย์ไปถึงพรหมโลกมีศีลเป็นเครื่องชี้วัด ว่าเรา พัฒนาขึ้นไปหรือเจริญขึ้นไปจนถึงตรงนี้ ด้วยคุณธรรมอันนี้นี่ดูด้านคุณธรรม แต่นิพพานนั้น ก็ต้องดูว่าเรา วางความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามขันธ์ห้านี้ได้มากน้อยเพียงไร เราก็ปฏิบัติเพื่อการ ลดละเลิกการยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราเลิกยึดมั่นถือมั่นได้ จิตเราก็ถึงพระนิพพานแล้ว ตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ดับการยึดมั่นถือมั่นนี้ได้ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ทางปฏิบัติ นี่คุณธรรม แต่คุณธรรมก็ต้องคู่กับการปฏิบัติคู่ความรู้ความรู้จากการปฏิบัติ ก็คือตั้งแต่ อบรมจิตให้สงบ ทรงฌานได้ตามลำดับ คล่องแคล่วเป็นมาตรฐาน แล้วก็จึงถึงขั้นยกจิตสู่วิปัสสนา ตัววิปัสสนานั่นแหละทำให้เราละกิเลสได้วางกิเลสได้และทำให้เราเข้านิพพานได้ แต่จะต้อง มีสมถะเป็นพื้นฐาน ปัญญาเนี่ย เอาสมถะเป็นด้านพื้นฐาน แต่คุณธรรมก็เอาศีลห้าเป็นพื้นฐาน เห็นไหมมันคู่กันไป เหมือนวิปัสสนาก็จะต้องมีสมถะเป็นพื้นฐานและเดินคู่กันไป เกี่ยวก้อยกันเดินไป คุณธรรมมันจะเลื่อน ใกล้นิพพานเข้าไปใกล้นิพพานเข้าไป ด้วยลักษณะนี้และด้วยเหตุนี้ นั้นก็ให้พิจารณาดู คุณธรรมหรือศีลของเรา เราเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูงมนุษย์สมนุษย์โส หรือว่าเป็นมนุษย์เทโว หรือเป็นมนุษย์พรหมมา เราย่อมรู้อยู่แก่ใจของเรา นี่แหละ เป็นตัวชี้วัดเป็นตัวกำหนดขีดเส้นให้เราเดิน เป็นมรรคคือทางเดิน ที่ เป็นทางสายเอกสายเดียวที่ไม่มีสายอื่น จะมาเทียบได้ นั่นทางเดินของเราไม่เป็นไปตามมรรค คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็ยากที่เราจะเข้าถึงนิพพาน ก็ยากที่เราจะได้มรรคผล หวังว่าคงจะเข้าใจได้ทั่วถึงกัน เอาละให้คิดจะถอนสมาธิ เข้ามาอยู่ฌานหนึ่ง พอนึกถอนมันก็เป็นฌานหนึ่งทันที โดยอัตโนมัติ สูดลมหายใจให้เต็มปอดแล้วปล่อยมาตามสบาย แล้วยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา แผ่เต็มนะหน้าสี่สิบสาม แล้วก็ในผลบุญที่พวกเราทำมานะ ที่เราก็ทำมาแล้วสี่วันกว่านี่ ทานศีลภาวนา อานิสงส์แห่งบุญนี้ให้ความสุข แก่เรามากน้อยเพียงใด ขอให้บุญกุศลนี้ติดตามอุ้มชูเป็นเครื่องประคับประคองให้เราได้มีความสุขความเจริญเช่นนั้น ต่อต่อไปจนเข้าถึงปณิพพานและกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัยทำการทำงานด้วยความสุขใจโดยทั่วถึงกันเทอญ